สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod เออ เออไม่ได้รีวิว mod นานแล้วนะ เออ พูดอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่อง วันนี้ผมน่าจะผมน่าจะมารีวิว mod Wither Storm นะครับคุณผู้ชม นะ คุณ ninainum ได้ขอผมมานะว่าลง mod Wither Storm นะ อ่า น่าจะมีเสียงรบกวนอีกแล้วนะครับ นะ อ่า ผมขอถามคุณผู้ชมอย่างหนึ่งหน่อย คือผมคิดว่านะจะปิดช่องนี้ไปแล้วแหละนะ คนดูนี่ไม่มีแล้วอะเมื่อก่อนก็ยังพอได้อยู่นะ พอรับไหว คนกดไลค์สักสองสามคนผมก็ดีใจละ แต่อันนี้ไม่มีเลย มีแต่ความว่างเปล่า น่าจะเพราะว่าคนเขาดู YouTube มากขึ้น ก็เลยไม่ได้รู้ช่องเราด้วย นะ โอเค แป๊บหนึ่งขอใส่กล่องก่อนนะ มันจะเป็น spawn หรือเปล่าจริงด้วย spawn โอเค จะเริ่มแล้วนะ นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า แป๊บหนึ่ง iron golem เราจะลองดูนะมันเป็นยังไงก่อน ว่ามันจะ โอ้โห โอ้ ปิดเสียงก่อน อือหือ mod อะไรของคุณนี่แนะนำเนี่ย เล็กเกิน แต่มีคนดูก็ดีใจเร็ว ลองเอาปลากระโฮไปเลย ปลากระโฮก็น่าจะไม่ไหว แหละ เสียงน่าจะแหบได้หน่อยนะ โอเคนี่ ปลากระโฮ กระโฮ กระโฮคุง กระโฮ เออกระโฮมาละ ตัวใหญ่กว่า Wither Storm อีก เอาแล้ว Wither Storm หาย แล้วก็ lag ด้วย เออ เออ ไอ Wither Storm หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวจะเรียกน้องโฮมาเพิ่มเลยนะ โอ้อยู่นู่น ไม่เอาไม่สู้กับน้องโฮ น้องโฮก็น่าจะสู้ได้อยู่นะ แหลกอะไรขนาดนี้คุณผู้ชม ช่วงนี้โทรศัพท์ผมกากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยแหลก อือ กระโฮสู้ไหวไหมกระโฮ ไม่สู้ ผมไม่สู้หรอกครับ ไอ้นั่นมันไม่แหลก กระโหบตายไปแล้วหนึ่งตัว ดูที่จะสู้ไหวไหมกระโหธรรมดาเนี่ยวูมตุ่ม โอ้โหเหมือน wither storm ไม่เป็นไรเลยนะเหมือนจะติด bug ตุ่ม กาโหตุ่ม กาโห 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 โอ้โห บ้านเมืองเละเป็นโจ๊กเลย wither storm เริ่มตัวใหญ่ขึ้นละ เฮ้ย เอางี้เหรอ แลเกิน กะโห กะโหเริ่มรวมหัวกันสู้ แต่ทำอะไรมันไม่ได้เลย กะโหมันกากไง โอ้โห อาห้าม เราจะรอดูร่างโตเต็มวัยของมันนะ ผมเห็นในรูปมอดมันจะมีร่างโตเต็มวัยอยู่ นะ แล้วคลิปนี้นะยาวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับมันจะยาวหน่อย นะ โอ้โห จะโดนไหมเนี่ย อืม เออ งั้นแหละงั้นแหละ ดูดน้ำเข้าไป แหลกก็แหลก เอาไปเอาเข้าไป เสียงรถก็เยอะ โอ้หันหน้าหลังแหลกเลยนี่ กินน้ำเหรอ กระหูน่าจะเหมือนทอแท้แล้ว โอ้ยมัดนี้มันเมื่อไหร่จะโตเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่ยอมโตนะดิ ชิมิชิมิ อืมลองตี ชื่อก็หายไปด้วยนะ wither storm เนี่ย หนักยิ่งกว่า wither ตัวเก่าอีก นะ เพราะมันเป็น storm ไง แต่ก็ไม่มี storm นะมืดเฉย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวลองปรับสภาพอากาศดูดิ ว่ามันจะได้ไหม อันนี้ก็ปรับเคลียร์แล้วนะหรือว่ามันมืด เออ ไม่ได้อยู่ดีอะครับคุณผู้ชม น่าจะเพราะไอ้ wither โอ้ยเริ่มปล่อยพลังงานแสงออร่าแล้ว ตาชมพูแล้ว เริ่มอาการหนักแล้วครับ จังหวะนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวก็ได้นะผมก็แค่เดาว่ามันจะยาว ดูซิกว่ามันจะมีร่าง ใช้เวลาไปหกนาทีละอ่าฮะ ไปมุดรูตุ่นทำไมเนี่ย ฮะ ถามจริง ไปมุดรูตุ่นทำไมอยู่ดีก็ไปมุดรูตุ่น ถ้ามันขุดไปขุดมานี่ตกเบสล็อกตาเลยเนี่ย เออ น่าจะโหดกว่า Ender Dragon นะเพราะว่า Wither ธรรมดาก็โหดอยู่ละ Ender เอ็นด้า Ender Dragon ก็ไม่ค่อยโหดมากแต่ก็โหดอยู่นะ แล้วเมื่อไหร่มันจะอะไรเนี่ยอ๋อ กว่าจะมีวัฒนาการอีกล่าง เราขอไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ อ่ะ อ่ะ ตาต่อคลิปไม่เป็นเว้ย อ่าดูดเข้าไปดูด ดูดดิน อืมอร่อย อืม ยำยำยำอร่อยเหลือเกินนะ ไม่แต่ดอกไม้ เป็นตุ๊ดได้ไงกินดอกไม้เออหรือว่าเป็นผึ้ง โอ้โหแม้แต่ดินจากทั่วประเทศไม่ดูดดวงจันทร์ไปด้วยเลยล่ะงำ เอาหาย หายครับหรือว่าเราไปไกลเอง หรือว่าเจอเองแหละเนาะ ก็พอจะรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน หนักขนาดนี้ อืมติดบั๊กยังติดบั๊กตั้งนานละ เริ่มอ้วนแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มอ้วน มันทักแอคโฟแล้ว อือหือ แล้วมันยิงอะไรเนี่ย ยิงปลาหรือเปล่า ถามจริงดิ จริงเลย ถามไม่ตอบอีก เกอ น่าจะต้องมีสอง part ละไอ้เจ้าตัวกับเจ้าตัวนี้เนี่ย เออ คนเขาจะลงคลิปเออเอามันเลื่อนรถเฉย อืมตีตีมาตีมัน น่าจะโดนดินเฮ้ย อ๋อไอระหว่างนี้ก็ไปดูอะไรเล่นดีกว่า โอ้ช้างน้ำว่ายน้ำเล่น อี พี ดีก็เหงาเหมือนเดิมอ่ะ เออคุณเปอร์เซ็นต์กับคุณมินี่ก็ไม่มาวันนี้อ่ะเออ อืมใหญ่ โอเค เอาเช้าเฉยนี่มันตายแล้วอ่ะ อย่าตายอย่าตาย ถ้าตายนี่คือแบบว่า ต้องไปอัดใหม่หมดเลย น่าจะอยู่แถวๆนี้เนี่ย นี่ไง มุดดินขึ้นไปอีกแล้ว เป็นไรไหมเนี่ยฮะต้องไปทอดละ เฮ้ย โอ้เริ่มตัวใหญ่แล้วเริ่มตัวใหญ่แล้ว อู้ โอ้ โอ้ย winter จริง โอ้นึกว่าใช้เวลานาน สิบนาทีก็นานอยู่ดีนั่นแหละ อ้วนเต็มถ้ำเลยเนี่ย อ้วนกว่าช้างน้ำอีก โอ้ ลองเปิดเสียงดูสิ โอเคก็เสียงเหมือนบ้านเราตอนเมื่อตอนเช้าๆนี่แหละ โอ้ โอ้ beautiful เมื่อไหร่จะออกมาจะได้เห็นหน้าเต็มตา หืม น่าจะต้องช่วยมาหน่อยละ มันไม่ดูดบล็อกแถวนี้ออกไปเนี่ย เป็น wither storm แท้ๆเราไม่ดูดไม่ได้ มันตัวใหญ่ เหลือเกินดูตรงนี้ก็ได้ ไม่ตรงมาเกินจันพูดจริงๆเมื่อตะตือเลยนะเต็มตัวมัน เกมนี่มันตัวใหญ่มากมายจะตัวใหญ่ไปไหน เมื่อกี้มันฆ่า creeper ด้วย แป๊บๆมันฆ่าทุกอย่างสรรพสิ่งแล้วที่ผมอยู่นี่มันใกล้ๆกับหมู่บ้าน villager ด้วยนะมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เอาแล้วครับ ปลากระโหที่อยู่แถวๆนี้ตายเรียบร้อยนะครับ โอ้โห มี skeleton มีอะไรอย่างนี้ด้วย นะ โอ้โห สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมน่าจะไม่ค่อยได้รีวิวดีหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับน่าจะไม่ค่อยได้เห็นเต็มตนนะครับ นะน่าจะเห็นประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบาย